สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมความรู้ข่าวสารและรีวิวรถยนต์ทุกรูปแบบทั้งรถยนต์ใหม่รถยนต์ยอดนิยมและรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ หากคุณคือคนที่รักรถยนต์โดยเฉพาะรถกระบะ ต้องห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ Auto Ace จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถกระบะสายลุยที่หลายคนรอคอยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline รถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายแบบ SUV เข้ากับความแข็งแกร่งแบบกระบะได้อย่างลงตัว ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ปรับปรุงหอลายจุดให้ดีขึ้นกว่าเดิมทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและทรงพลังยิ่งขึ้น เริ่มจากการออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline มาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้าที่ทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นพร้อมโลโก้ Honda เด่นชัด เพิ่มความรู้สึกดุดันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความหรูหราและปลอดภัย กันชนหน้ามีการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและมีมิติ ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความบึกบึนของรถกระบะระดับพรีเมียม ด้านข้างของตัวรถถูกปรับเส้นสายให้ดูมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยให้ลุยได้ทั้งทางเรียบและทางวิบาก ในส่วนของท้ายรถ Honda Ridgeline สองพันยี่สิบห้า ยังคงความพิเศษด้วยระบบ Dual Action Tailgate ที่สามารถเปิดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพิ่มความสะดวกในการขนของมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบ In-Bed Trunk ช่องเก็บสัมภาระซ่อนใต้กระบะท้ายที่สามารถล็อกได้ และยังกันน้ำได้ด้วย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Honda Ridgeline ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงให้ความรู้สึกสบายแบบ SUV อย่างชัดเจนวัสดุตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกหรูหรา เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะที่เบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment กลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์คุณภาพ เช่น Alpine หรือ Bose แล้วแต่รุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ และมี Paddle Shift สำหรับผู้ที่ต้องการความรู้สึกแบบสปอร์ต ในด้านเทคโนโลยี Honda จัดเต็มให้กับ Ridgeline ใหม่ด้วยระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline ยังคงเป็นเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรแบบ i-VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนจากเกียร์ เก้า สปีดของรุ่นก่อนหน้าทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ วี ที เอ็ม สี่ Intelligent Variable Torque Management ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างได้อย่างอิสระ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะถนนไม่ว่าจะเป็นทางลื่นหรือทางวิบากก็ตาม และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Snow Mud และ Sand สำหรับการลุยในสภาพพื้นที่ต่างๆ ในด้านช่วงล่าง Ridgeline ใช้ระบบอิสระทั้งหน้าและหลังทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากกว่าเมื่อเทียบกับรถกระบะแบบเฟรมแชสซีทั่วไป และยังให้การควบคุมที่แม่นยำเหมือนรถยนต์นั่งระดับพรีเมียมอีกด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ridgeline คือความสามารถในการลากจูงได้ถึง ห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม และรับน้ำหนักบรรทุกได้ราว เจ็ดร้อย กิโลกรัม ถือว่าตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการท่องเที่ยวได้ดีเยี่ยม ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยได้แก่ Sport อาร์ ที แอล อาร์ ที แอล อี และ Black Edition ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างกันในด้านอุปกรณ์ภายใน สีภายนอกและฟีเจอร์เฉพาะตัวโดยรุ่น Black Edition ถือเป็นรุ่นท็อปสุดที่มีดีไซน์ภายนอกตกแต่งพิเศษด้วยโทนสีดำทั้งคัน ตั้งแต่กระจังหน้าล้อไปจนถึงกันชน สำหรับราคาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าร้อย ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นสปอร์ตและไปจนถึงประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่น Black Edition ซึ่งหาก Honda Ridgeline เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ราคาก็อาจจะอยู่ในช่วง สองถึงสองจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับการตั้งราคาของทาง Honda ประเทศไทยและภาษีนำเข้า แม้ว่าในปัจจุบัน Honda Ridgeline ยังไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทย แต่ความนิยมในตลาดอเมริกาเหนือถือว่าสูงมาก ด้วยความเป็นรถกระบะที่ให้ความนุ่มนวลแบบ SUV และฟีเจอร์ที่หลากหลายทำให้ Ridgeline เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะเพื่อใช้งานและเพื่อความสบายในคันเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Honda อาจพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid สำหรับตลาดในอนาคตอันใกล้ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะทำให้ Ridgeline กลายเป็นกระบะอเนกประสงค์ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นและตอบโจทย์ยุค อี วี ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งเทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะที่ลุยได้ทุกเส้นทาง หากใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีความครบเครื่อง และให้ฟีลเหมือนขับ SUV อยู่ในคราบกระบะ Ridgeline คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Ridgeline คันนี้บ้าง คิดว่าจะขายดีในเมืองไทยหรือไม่ หรือมีจุดไหนที่ทุกคนอยากให้ Honda พัฒนาเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ